สวัสดีทุกคนนะครับ เราอยู่กันกับ Spiral Abyss ห้าจุดศูนย์ นะครับ ด่าน สิบเอ็ด ใหม่นะทุกคนนะ รอบนี้เขา buff ไม้นะครับ buff น้ำนะครับ แต่ว่าพวก combo อย่างเช่นไฮโปบุงโปบูมอะไรงี้ไม่ได้นะครับ แต่อย่างน้อยก็ได้ความเสียหายน้ำเนาะ เออฟูริน่าตีแรงขึ้น นิวเลตตีแรงขึ้นนะครับ รอบนี้เนี่ย ก็คงไม่ยากข้างบนเป็นมอนหมู่รัวๆ แล้วข้างล่างเป็นมอนแบบ แบบเดี่ยวๆไม่กี่ตัวนะครับ ตัวนี้ก็แบบต้านทานน้ำหน่อยนะครับ เออข้างล่างอาจจะต้านทานน้ำหน่อย เออเขาคงกะให้เราใช้น้ำบนจะแล้วใช้พืชล่างนะครับ แต่ว่าถ้าจะเอาเร็วเนี่ย เรามีตัวรวบเข้าไปมันก็น่าจะไวอยู่นะครับ เดี๋ยวพี่จะลองเล่นแบบทีมง่ายๆนะ ตึงตรงฟาตุยเลยอ่ะ ตึงด่านแรกอ่ะ เออเดี๋ยวพี่พี่อยากเจอเลยอ่ะ
玩个痛快！留意脚下，起 风了
เหมือนเอา mini boss ฟาตุยมาเนี่ย
为我
อ่ะโอเคทุกคน
是药三分毒，
มาถึงเราก็รวบครับปกป้องเสาไม่ได้มีอะไรนะทุกคนนะ อืม เป็นจำนวนมอนไม่มีเวลานะครับ เออ เราแค่ฆ่ามอนให้ได้มากที่สุด แล้วก็รวบมอนเข้าไปนะครับ
在这儿哟，
ใครที่มีตัวรวบอ่ะด่านอะไรอย่างเงี้ยมันสบายอยู่แล้วอ่ะ
别想逃开哦！微光无限，
ไม่มี damage ก็ผ่านได้อ่ะ
亮相了，得治治。
อ่า รอบนี้ซูโคสใช้ได้นะ พี่ดูจากมอนแล้วซูโคสใช้ได้ ไม่ถึงขั้นต้องเป็นเวตินะครับ อืม มอนประมาณนี้ซูโคสสบาย
安如磐石。
手牵手。
อ่ะ ส่วนครึ่งล่างมอนมาทีละตัว อ่ะ สบายแล้วครับผมครับ มอนมาทีละตัวอย่างนี้ก็
服从，好好站稳了。
ลากมาตีได้เลยนะ ใครมีพี่ติ๊กก็สบายหน่อย อันเนี้ย <laughs> อันนี้นี่คือภาพ เอ่อ ในโรงละครมาเลย ถ้ามีพี่ติ๊กโยนวงไปนี่คือมันก็แทบจะไม่ตีป้อมแล้วไอ้ตัวเนี้ย
记住你啦。
แล้วมาแค่สองตัว โอ้โห เอาเหอะทุกคนเล่นๆไปเหอะ สมกับเป็นเวอร์ชัน ห้าจุดศูนย์ จริงๆทุกคน แค่เขี่ยๆหมอนก็ตายครับรอบนี้นะ แค่เขี่ยๆหมอนก็ตายจริงๆ
是药三分毒，一一速就。
อืม
一起来玩吧，起风了。
ยิงเข้าไป รวบเลยนะครับ
嘿，
เอา แล้วตัวนั้นทำไมไม่โดน
飞比跑快吧。
ตัวนั้นรอดมาได้ยังไง
哟呼，无处遁逃。
良药苦口啊！
บอลลูนลมมันไม่เข้าไปเฉยเลยทุกคน อ๋อ มันตายเกิด มันตายเกิดครับ มันตายเกิด โอเค ถ้ามันตายเกิดเนี่ย พยายามวางวงรวบมอนไว้กลางๆแมปหน่อยทุกคนเล็งหน่อยนะครับ อย่างเงี้ย
别想逃开哦！
เออ เล็งไปกลางๆแมปหน่อย
是药三分毒，
มันจะได้ มาเกิดตรงกลางแมปนะครับ พอมันอยู่กลางแมปมันเกิดมามันก็จะโดนเลยนะครับ
得治。
อืม พอบอลลูนหมดแล้วมันก็จะเป็นเห็ดนะครับ อ่า โอเค เสร็จแล้วก็ยิงรวบไปกลางๆแมปหน่อยนะ ทำไมมันเกิดทีละตัวอย่างนี้วะเนี่ย
起风了，留意脚下。
อ่ะเสร็จแล้วก็จะเป็นกิ้งก่าต่อเอาโอเค
两眼
บอลเยอะบอลเยอะประเด็น
一
บอลเยอะ
速就。
เออครึ่งโบนี่มีรวบก็สบายจริงนะ
一起来。
อืมเก็บพลังงานไปด่านต่อไปหน่อยนะครับแต่ว่าด่านสิบเอ็ดครึ่งครึ่งสองเนี่ยมันใช้เวลาห้านาทีได้มันไม่ได้ใช้เวลาสามนาทีเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็สบายสบายอยู่นะพี่ว่าก็สบายสบายอยู่
无敬之人必将得到惩罚。
固若金。
等下有点痛啊。
กลางโลกแปะพืชเติมน้ำนะครับไมเลอร์ไมเดนมาตัวเดียวทุกคนไม่ได้มาสองตัว สบายครับอย่างนี้ มันจะหนีไปไหนได้ไฮเปอร์บูมมันเป็นจรวดติดตามนะครับ
此时
ง่ายจัดเสร็จแล้วก็จะเป็นจระเข้นะครับ
哎，
เอามา อันติเลยนะครับแล้วก็เตรียมตัวเติมน้ำนะครับ แต่ว่าตัวนี้มันก็จะแว้นหน่อย
海雨留红。
ตามสไตล์ของพวกสิงสาราสัตว์
拒收并蓄。
等下有点痛啊。
อืม แต่ก็ยังดีกว่าเสือเขียวนิดนึงนะครับ
蔓延吧。
ชิวๆนะชิวๆจริงๆ เรียบร้อยนะครับ ครึ่งล่างก็เหมือนจะมาตัวเดียวเหมือนเดิม เออที่ด่านสามละด่านสามละไม่ใช่ครึ่งล่างละด่านสาม ด่านสามเปิดมามีสามตัวนะครับพี่จะพยายามยิงแล้วก็รวบไปตรงกลางห้องนะครับเพราะว่า
别想逃开哦！
是药三分毒，
เผื่อมันเกิดอีกเวฟหนึ่งมันจะได้แบบ โดนรวบพอดีนะครับ
品尝苦尽甘来。
อ้าวลืมกดไรเดนนะครับ
此刻，
พลาดนะครับ
见面之时，
<laughs> รวบไปแล้วก็ ไม่ได้ Hyper Bloom ลืม อ่ะมาใหม่ครับมาใหม่
留意脚下，起风了。
ยิงครับ รวบไปใหม่ครับทุกคนครับอ๋อเสร็จแล้วมันจะเป็นไอ้สองตัวนี้โอ้ไอ้สองตัวนี้โดนเวตีรวบได้ เยี่ยมครับทุกคนครับ
一速就。
ไฮโดรุทุลภาธาตุไฟแต่ว่าเวนตีรวบได้เฉยนะครับ
哟呵，
อย่างงงอย่างงง
微光无射。
อืมอันนี้ก็ไม่ยากทุกคน
留意脚下，
มันตีแรงนะมันตีแรงเออขอแค่อย่าไปยืนใกล้ๆมันแค่นั้นเองนะครับ
别想逃开哦！
แต่ว่าเรามีตัวฮิวมาอย่างเงี้ยก็ไม่มีปัญหาหรอก
两眼
เรียบร้อยนะครับแล้วมันโดนเวนตีรวบได้ด้วยตัวตั้งใหญ่
真是个扰人眼线的
กลางโลกนะครับ
固若金汤。
全都看见了。
เอาจริงนะพี่ว่าเอาตัวอะไรมาก็มาเหอะ ไม่ยากเลยอันนี้มาตัวเดียวครับทุกคนครับแม่นางพินมารฟ้านะครับเอาลืมกดสายฟ้านะครับ มันไอตัวไอตัวนี้น่ารำคาญสุดละในมวลหมู่ไอตัว อ่าศัตรูเมือง นาฐานนะทุกคนนะเพราะมันแว้น เออมันแว้นหนีไม่หยุดเลยแต่ถ้ามันมาตัวเดียวอย่างเงี้ยก็ไม่ค่อยเท่าไหร่
等下有点。
财，
damage มันมันเยอะอยู่นะครับมันตีแรงอยู่นะต้องระวังด้วย
知识成景，
安如磐石。
นะครับ
明草结环，蔓延吧。
ถ้าเป็นตัวที่ตีไกลๆได้จะสบายหน่อย เออ อย่างเช่น
安分点。
ถ้าพี่เอาฟูรินะลงมาข้างล่างนะ พี่ก็ทำ Hyper Bloom แบบ แบบอัตโนมัติได้เลย อืม ไม่ยากนะครับ รอบนี้นี่ พี่ก็ไม่รู้จะแนะนำอะไรนะทุกคนนะ เอาอะไรที่มันตีตีได้ก็ตีตีไปเลยนะครับ เพราะว่ามันรู้สึกว่ามันง่ายเลย เพราะว่าข้างล่างมันมีมอนแค่ตัวเดียวเอง ครึ่งบนเป็นมอนหมู่ ครึ่งบนอาจจะยัดตัวรวบไปนะครับ ซูโคสใช้ได้รอบนี้นะครับ ดูจากมอนแล้ว ซูโคสใช้ได้ไม่มีปัญหา ใครไม่มีเวนติไม่มีคาซึฮะก็จัดซูโคสไป แล้วก็เอาตัวอะไรไปตีก็เอาไปนะครับ ก็ไม่ยากนะครับ โอเคเนาะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ